เดี๋ยวบัดพ้อน้ำแล้วยังแล้วสิไปถามบรรลุให้เด้อว่าเพิ่นเจาะบ่อเท่าใด เดี๋ยวบอกให้ คนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถามให้ เพราะว่าโอ้ย ข่อยก็ได้ เดี๋ยวบอกให้ เพราะว่า บ่รู้ว่าบรรลุสิเอาจักเม็ดนะบ่อนี่ แต่ว่าพ้อน้ำแล้วล่ะ แต่อยู่สงสัยน้ำยังบ่พอ นะ หนีไกลๆ แล้ว โอ้ น้ำดีอยู่เด้ พุ่นน่ะ น้ำแห้งอยู่ ใช้เวลาไปจักชั่วโมงแล้วติ อยู่นี่ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว เจาะอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าคันอัดเต็มๆ แบบบ่พักกล้องบ่หยังนี่ยาว อันนี้คือทั้งพักกล้องไปนำแน่ ทั้งกัน ช่วงพักกล้องนี่ประมาณเทื่อละสองก้านสามก้านเด้ พักกล้องแต่ละยก แต่ละยกนี่ คือช็อตใดถ่ายทันก็สิถ่ายเบิ่ง คันถ่ายได้บ่ทันก็สิข้ามไปก่อน เครื่องรถบรรลุเฮ็ดโหดแต่ว่า ด้วยเครื่องรถแล้วไหม เครื่องปั่นปั๊ม ปั๊มบ่รู้ว่าปั๊มของอีหยังนะ เดี๋ยวไปถาม สิไปสอบถามบรรลุให้ เดี๋ยวเป็นปั๊มรถแมคโครล่ะ ยังบ่รู้ว่าปั๊มหยัง เดี๋ยวสอบถามข้อมูลก่อน แล้ว โอ้ย ขี้ข้านว่าครับ เนาะ นี่ก็ได้ เห็นหญ้าเลย ต้องเห็นว่าอย่างกล้วยนี่เป็นแถวเลย โอ้ย เห็นหญ้ารูเท่านั้นเนาะ
ต้องเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนแล้วเนาะ คนยังไม่ได้กิน
ไปซื้อยาทานอนบ้านบ่พอ
ดูปริมาณน้ำก่อน ดูว่าน้ำดีเลย
นอนลงนะ ก็ไปซื้อยา
น้ำแห้งนี่ไง น้ำดี น้ำดี คนเขาจะมาสนใจ เขาจะดีใจ เขาจะได้น้ำ นา 5 15,000 นา 6 มื้อนา 6 18,000 นอกพื้นที่ นอกพื้นที่ 25,000 นอกพื้นที่ไอ้ขอนแก่น กันในขอนแก่นนี่คือราคานี่เห็นปะ ในเขตขอนแก่น เขาไกลพ่อไปนี่
ว่าสิเจาะให้มันได้ 60 เมตรนะครับ แล้วก็สิพอแล้วครับ
แต่ว่าน้ำดีเลยเนาะ
แม่นครับ น้ำดีอยู่ครับ พอจะได้
น้ำถือว่าน้ำไหลอยู่
เจาะเพื่อแล้งนะครับ
ส่วนแถวเฮานี่บ้านใดหาน้ำยาก
มันก็แล้วแต่โซนนะครับพ่อ
บ่ ส่วนแถวเฮาไปทางใดหาน้ำยาก คือไปทางไอ้ที่ว่าทางอิหยังก็บ้าน
ทางนั้น
บ้านนางิ้วนี่หายากบ่
แม่น นางิ้วน่ะหาน้ำยากครับ นางิ้ว หนองวังวงเนี่ยครับ
หาน้ำยากบ่โซนนี่
แม่นครับ
แต่บัดหาขุดน้ำคือออกบ่อยซั่น
น้ำออกบ่อ มันใส่กับน้ำบาดาลบ่ได้เด้อพ่อ น้ำออกบ่อนั่นคือมันเป็นน้ำสร้างน้ำหยัง แต่ว่าถ้าเฮาสิเจาะเอาน้ำบาดาลนี่มันต้องได้น้ำบาดาลนี่นะครับ มันค่อยสิพอใส่
แม่น
ถ้าเฮาเอาน้ำซึมใส่เนี่ย ซัมเมอร์ดูดขาดเบิดทุกบ่อครับ เพราะซัมเมอร์นี่ดูดน้ำแห้ง
แต่ว่าแถวหนองอีวงนี่มีแต่น้ำปลา มีแต่น้ำบ่อนบ่
แต่ว่าบางช่วงก็มีน้ำ บางช่วงก็บ่มีน้ำครับ ถ้าผมไปเจาะมีแต่บ่อละ 100 เมตรนะครับ ยังไม่ได้น้ำ
จังได้น้ำมันบ่ แต่โซนนั้นหาน้ำยาก
ครับ นาอยู่โซนภูก็หาน้ำยาก ดอนแขมหมู่นี่โซนภูก็มีแต่100 120 ไปสิได้น้ำ
ไปห้องดอนแขมมันไผเจาะให้น้ำบ่ได้นั่นน่ะ
อันไหนครับ
โรงน้ำ
โรงน้ำผมเจาะครับ
แม่นเบิดบ่
แม่นครับ
คือว่าเราสิเจาะใหม่อยู่ ไป
อันเราสิเจาะเร็วๆ นี่แหละครับ อีก 5 โมงนี่บ่ครับ
ไป ถ้าได้ไปเห็นบ่
ครับ ผมเอาแต่เจาะ เอาแต่ผมเนี่ยครับไปเจาะอยู่นั่น ดอนแขม
พอบ่น้ำ ว้าย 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 ถอย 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 โรงน้ำบ้านดอนแขม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยแหละ ข้อมูลสอบถามมาแล้ว เรารับเจาะน้ำโรงงานเราก็เจาะได้ บ่แม่นเจาะแต่น้ำหมู่บ้านนั่นในบ้านเด้ น้ำแบบน้ำโรงงานอุตสาหกรรมเราก็เจาะได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย เพราะรถมันเล็กนะ คันซั่วๆ ก็คือต้องรถคันใหญ่ แต่เรากำลังผลิตอยู่ รถคันใหญ่ แต่ว่าน้ำพอละ เหลือแต่ความลึกกับล้างบ่อ เป่าบ่อ ถอย เฮาถอย คลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนล้างบ่อมาถ่ายให้ดู